AI กำลังเติบโตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง Agentic AI คืออะไร ทำไมถึงเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ วันนี้เราจะไปดูกันครับ เรามาเริ่มต้นด้วยการอัปเดตข่าวที่สะเทือนวงการ AI ของโลกกันเลยดีกว่าครับ ต้องบอกว่า Meta มีการปิดดีล หนึ่งจุดสี่สาม หมื่นล้าน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐครับ ในการที่จะซื้อ Scale AI ครับ บริษัทสตาร์ทอัพที่มีพ่อหนุ่ม Alexandr Wang ซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปของวงการ AI ของโลกคนหนึ่งเลยทีเดียวครับ Meta ต้องการได้ Alexandr Wang เข้ามาบริหารจัดการ และเข้ามาดูแล job ในด้านของ AI ของ Meta เพื่อที่จะได้วิ่งตามอย่าง Google อย่าง Open AI ให้ทันสักทีหนึ่งครับ คงต้องบอกว่าการเข้าซื้อในครั้งนี้ ครอบครองกิจการประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ กลยุทธ์ที่ Meta ใช้ในครั้งนี้ครับ เราเรียกว่า Acquire ครับ คือการซื้อเพื่อเข้าไปจ้างงาน ได้สิทธิประโยชน์ ได้ความร่วมมือต่างๆ แทนการเข้าไปควบคุมหรือบริหารจัดการบริษัทอย่าง Scale AI ครับ Scale AI ทำอะไรแล้วมีดีอย่างไร คงต้องบอกว่า Scale AI เนี่ยครับถือเป็นสตาร์ทอัพที่เรียกว่าเป็น backbone ด้านหลังของการพัฒนา AI ของโลกเลยทีเดียว ถามว่าเขาทำอะไรครับ Scale AI มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการสร้างและการจัดการข้อมูลเพื่อเอาไป train AI อีกชั้นหนึ่ง เอาง่ายๆครับใน สามสี่ bullet ที่จะคุยต่อจากนี้นะครับ หนึ่ง Scale AI ช่วยในการ labeling ข้อมูลครับ การจะแยกว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลบุคคล ข้อมูลพฤติกรรม หรือเป็นข้อมูลที่ได้จากผลลัพธ์ของการใส่ input บางอย่างเข้าไป Scale AI ช่วยในการคัดและก็ประเมินข้อมูลครับ นอกจากนั้นยังสามารถดูแลเรื่องของความปลอดภัยของ Modeling ของ AI และสุดท้ายครับ Scale AI จะดูแลเรื่องของระบบการสนับสนุนการเทรน AI เพราะฉะนั้นจากทั้งหมดที่คุยกันมาต้องบอกว่า Scale AI นี้ไม่ได้เป็นการจัดการเรื่อง AI ระหว่างผู้ใช้กับตัว Scale AI เอง แต่ Scale AI เป็นตัวกลางครับ ลูกค้าของ Scale AI ใหญ่ ๆ ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Open AI Microsoft นะครับ หรือว่าเรียกว่าเป็นองค์กรภาครัฐอย่างกองทัพสหรัฐ หรือกระทรวงกลาโหมสหรัฐ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่านี่คือบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ Alexandr Wang คือผู้ก่อตั้ง Scale AI ครับ ถือว่าเป็นพ่อหนุ่มมหาอำนาจในวงการ AI ครับ เริ่มก่อตั้ง Scale AI ตั้งแต่ตอนอายุ สิบเก้า ครับ ร่วมกับ Lucy กัวผ่านโปรแกรมเรียกว่า Y Combinator ครับ แล้วหลังจากนั้นครับในวัย ยี่สิบสี่ ปีของ Alexandr Wang เขาก็เป็นหนุ่มน้อยที่เป็นมหาเศรษฐีเมื่อบริษัท Scale AI มีมูลค่ากว่า เจ็ดพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ และ Scale AI หลังจากได้จับมือกับบริษัทยักษ์ใหญ่ในการทำงานร่วมกันอย่าง Meta Microsoft หรือ Open AI ครับ ก็ทำให้กลายเป็นบริษัทที่มีรายได้กว่า เก้าจุดเจ็ด ร้อยล้าน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ Meta จะได้อะไรหลังจากดีลนี้จบลงคงต้องบอกว่าข้อแรก Meta จะได้ ซี อี โอ ตัวท็อปจาก Scale AI เข้ามาดูแลบริหารจัดการโปรเจกต์ AI ที่เรียกว่า Super Intelligence ของ Meta ครับ ช่วยเร่ง speed ในการที่จะ run เรื่องของ AI ตามทัน Microsoft ตามทัน OpenAI ให้ได้สักทีหนึ่ง ประเด็นที่ สอง คงต้องบอกว่าการเข้าถึงข้อมูลการฝึกโมเดล AI ได้โดยตรง ของ Scale AI นี่ครับจะช่วย Meta ได้อย่างมาก เพราะว่า Scale AI จะเป็นคนที่ทำ Data Labeling Annotation ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจในการฝึก แอล แอล เอ็ม และโมเดล AI ในแบบต่างๆ การที่มี Infrastructure ด้าน Data แบบนี้ก็จะเป็นการยกระดับในการทำเรื่อง AI ของ Meta ได้เป็นอย่างดี ประเด็นถัดมาต้องบอกว่าดีลนี้จะช่วยสร้างภาพลักษณ์ในเชิงกลยุทธ์ว่า Meta กำลังเอาจริงกับเรื่องนี้แน่ ๆ ครับ เพราะการลงทุนใน Scale AI กำลังช่วยสร้างภาพลักษณ์ให้เห็นว่า Meta กำลังเอาจริงกับเรื่องนี้ครับ แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานกันระหว่างการพัฒนาผ่าน Open Source และการสร้างข้อมูลเชิงลึกจากภายในเองครับ ประเด็นสุดท้ายถือเป็นการตัดกำลังคู่แข่งได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ เพราะการลงทุนของ Meta ทำให้ทั้ง Google และ Open AI จะต้องถอนตัวออกจากการทำงานร่วมกับ Scale AI อย่างแน่นอน ถามว่าเพราะอะไรครับ ในเรื่องความลับในเรื่องเออทางธุรกิจต่างๆ ที่ทำงานร่วมกันอยู่ คงไม่สามารถทำให้ Scale AI ทำงานร่วมกับบริษัทยักษ์ใหญ่เดิมที่เคยทำมาได้ครับ ในขณะเดียวกันก็ถือเป็นการเปิดโอกาสให้กับคู่แข่งรายใหม่ๆของ Scale AI ได้ไปทำงานร่วมกับบริษัทยักษ์ใหญ่ อย่างเช่น Handshake Appen แล้วก็ Labelbox จะได้สามารถเติบโตทำงานจับมือกับบริษัทยักษ์ใหญ่ได้แทนครับ โดยรวมแล้วครับคงต้องบอกว่าดีลนี้ทำให้ Meta เนี่ยได้ทั้งคนครับ ได้ทั้ง Infrastructure Data ทั้งหมด เป็นการปักหมุดในเชิงกลยุทธ์ว่าในสมรภูมิรบของ AI Meta กำลังอยู่ในจุดที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ ชมมากันจนถึงตรงนี้ครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์ดีๆ เกี่ยวกับการใช้ AI สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับ ตัวอย่างที่เป็น Big Move ในวงการ AI ครับ นอกจากเรื่องของ Meta เข้าซื้อ Scale AI ก็คือในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ที่ Microsoft ซื้อ Chat จี พี ที ครับ หรือ Open AI นั่นเอง สิ่งที่ Microsoft ได้ในทันทีครับ คือการได้ Exclusive License ในการใช้ จี พี ที ในระบบ Azure AI ครับทำให้ Azure ครับกลายเป็นผู้นำใน Cloud AI แทบจะในทันทีครับ จัดการคู่แข่งอย่าง Google Cloud แล้วก็ เอ ดับเบิลยู เอส ของ Amazon ได้ทันทีเลยทีเดียวครับทำให้ Copilot สามารถเป็นเครื่องมือช่วยเพิ่ม productivity ให้กับองค์กรได้ทั่วโลกเลยทีเดียวครับ และผลลัพธ์ที่ได้เราพบว่าหุ้นของ Microsoft ครับ พุ่งขึ้นสูงมากในปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ จากผลของเรื่องนี้ การทำแบบนี้เป็นการสร้าง barrier ที่แข็งแรงในการขจัด หรือป้องกันไม่ให้คู่แข่งที่จะเข้ามาใน industry ที่เกี่ยวข้องกับ AI สามารถมาแข่งกับ Microsoft ได้ครับ ตลาด AI กำลังแข่งกันอยู่ในด้านไหนบ้าง คงต้องบอกว่าเราพอเข้าใจนะครับ AI ช่วยในการสรุปความคิดวิเคราะห์ การจัดการงานที่เป็นระบบตั้งเป้าหมาย การกำหนดกลยุทธ์ และมีการวางแผนที่มีความซับซ้อนได้ แต่ต้องบอกว่าถ้าจะไล่กันเป็นข้อๆ คงต้องบอกว่า AI ในปัจจุบัน กำลังแข่งขันกันในมุมของเรื่องของ Intelligence ครับ ในคำว่า Intelligence คืออะไร Intelligence นอกจากมีการวางแผนคิดเป็นระบบทำงานเป็นขั้นเป็นตอน AI ในอนาคตจะสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองครับ มีการทำงานร่วมกันในหลาย ๆ agent ได้ครับ ตัวอย่างเช่น Open AI ครับที่มี จี พี ที Agent ที่สามารถคิดวางแผนได้เป็นขั้นเป็นตอนที่มีความซับซ้อนได้ครับ หรือ Devin AI ที่สามารถเขียนโค้ดในโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ได้ตั้งแต่ต้นจนจบ ในประเด็นที่ สอง คงต้องบอกว่าความสามารถในการทำงานได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ถามตอบได้เฉย ๆ มีการเรียกใช้เครื่องมือ มีความเสถียรในแง่ของความปลอดภัยทำงานในธุรกิจได้จริง ๆ เช่นไป support ธุรกิจ call center ธุรกิจที่เป็น assistant ด้านหลัง ยกตัวอย่างเช่น Microsoft Copilot ที่สามารถทำงานร่วมกับ Word Excel หรือว่า PowerPoint ได้ในทันทีครับ ในประเด็นที่ สาม คงต้องบอกว่าในความมีตัวตนของ AI ก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งที่ในโลก AI กำลังจะเดินกันไปครับ แปลว่าอะไรครับ AI จะมีบุคลิก มีความสามารถในการปรับให้มีความเฉพาะตัวให้กับเจ้าของได้มากขึ้นครับ มีบุคลิกสามารถจดจำงานในอดีตได้ และมีความสามารถในการปรับใช้ให้เข้ากับบทบาทเฉพาะได้ เช่นเป็นผู้ช่วย เป็นผู้ช่วยของ ซี ไอ โอ หรือเป็น Secretary ให้กับ ซี อี โอ ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นของ Claude สาม ที่สามารถมี Memory จดจำงานที่เราเคยสั่งไว้แล้วในอดีต แล้วเอามาต่อยอดทำงานในคำสั่งถัด ๆ ไปได้ทันที จากทั้งหมดที่ไล่มาครับ ความสำคัญของ Agentic AI อาจจะมองในมุมง่าย ๆ ได้สัก สาม ข้อครับ คือ AI จะมีการเพิ่มขีดความสามารถจากการเป็นผู้ช่วยธรรมดาธรรมดา ให้เป็นผู้ช่วยที่สามารถคิดเอง วางแผนและตัดสินใจเองได้ครับ ประเด็นที่ สอง คงต้องบอกว่า Agentic AI สามารถที่จะเปลี่ยนวิธีการทำงานขององค์กร จากการที่ใช้คนในการทำงาน เปลี่ยนไปเป็นการใช้ AI เป็นผู้ทำงานบางอย่างที่เป็น routine ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้คนอีกต่อไป และสุดท้ายครับ คือการเปิดโอกาสใหม่ในการสร้างโมเดลธุรกิจที่มี AI เป็นหัวใจ เกิดบริการใหม่ ๆ อย่างเช่น AI Developers ครับ หรือ AI ที่เป็นเลขาส่วนตัวเป็น Research Assistant เป็น AI ที่เป็น Agent Platform หรือ AI Agent Store เป็นต้นครับ ทั้งหมดนี้ครับเราลองไปดู use case ที่มีรายละเอียดมี insight กันสักนิดหนึ่งครับ การที่มี Agentic AI มันช่วยธุรกิจได้อย่างมหาศาลอย่างไร use case แรกเป็น use case ที่เป็น customer service แล้วกันครับ ผมว่าอันนี้จินตนาการได้ไม่ยาก กระบวนการตั้งแต่ลูกค้าโทรมาปรึกษาได้คำตอบแล้วมีการ feedback ธุรกิจสามารถสร้าง agent ที่ช่วยรับตอบคำถาม assign ส่งอีเมล response หรือแม้กระทั่งการ automate สามารถยิงออเดอร์หรือไปทำ action หลังจากคุยกับลูกค้าได้ในทันทีครับ ผลจากการทำสิ่งนี้เราอาจจะสามารถลดปริมาณ call center ลงได้กว่า เจ็ ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาในการตอบคำถามลูกค้าที่สั้นลง และสุดท้ายก็ลดความผิดพลาดจากมนุษย์ได้มากขึ้นด้วยครับ Use case ที่ สอง คงต้องบอกว่าการที่เราจะมี AI เป็นผู้ช่วยหรือเป็นเลขาส่วนตัวที่จับต้องได้มากขึ้น ใครที่ทำงานออฟฟิศอาจจะพอจินตนาการภาพนี้ได้ไม่ยากนะครับ ถ้าวันนี้ผมจะต้องมีประชุมกับอีก ห้า ปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกองค์กร ผมสามารถสั่ง agent AI ของผมเช็คตารางของทุกๆคน match ตารางให้จัดการ agenda ครับ จัดการการประชุม สามารถสรุปรายงานการประชุม ประชุมจบสามารถส่งอีเมลทำ summary ส่งให้ทุกคนในการประชุมได้ทั้งหมดครับ ภาพที่เห็นเราสามารถลดปริมาณงานเลขา รวมถึงการลดคนลงด้วยนะครับ เราสามารถ make sure ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในการประชุมไม่ได้มีการหลุดไปไหนประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้นช่วยเพิ่ม productivity และสุดท้ายครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในการจัดการงานลักษณะแบบนี้ด้วยตัวเองอีกต่อไป โดยสรุปแล้วครับจากที่ฟังมาทั้งหมดผมว่าผลกระทบที่ชัดเจนมากๆของโลก AI ในปัจจุบัน เราจะบอกได้เลยครับว่างานบางงานจะต้องหายไปหรือคนที่อยู่ในงานนั้นจะต้องมีการลดจำนวนคนไปอย่างแน่นอนครับ ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อเราเห็น AI สามารถจัดการงานได้ คิดเองได้ และตัดสินใจเองได้คำถามคือเมื่อ AI สามารถตัดสินใจเองได้ ถ้าถูกส่งไปใช้ในงานที่มีความเสี่ยงหรืองานที่ผิดกฎหมาย ใครจะเป็นคนรับผิดชอบในสิ่งนี้ และสุดท้ายครับ เราก็ยังพบว่างานที่เกิดขึ้นจาก AI หรือคำตอบหรือผลลัพธ์ที่ได้จาก AI ไม่ได้ถูกต้องเสมอไปยังเกิดความผิดพลาดได้ และถ้างานนั้นมีความสำคัญ เวลาเราไปใช้ในธุรกิจ หรือใช้ในชีวิตประจำวัน ก็จำเป็นอย่างมากที่ต้องระมัดระวังหรือโฟกัสในเรื่องนี้ด้วยโดยเฉพาะในช่วงแรก ๆ ครับ ทิ้งท้ายในวันนี้สำหรับทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้คงต้องบอกว่า AI จะสามารถช่วยเพิ่ม productivity ให้กับเราได้อย่างน่าเหลือเชื่อจริง ๆ แน่นอนครับ ในขณะเดียวกันก็จะกระทบกับหลาย ๆ คนที่จำเป็นที่จะต้องปรับตัวเพื่อให้รับมือกับการมาของ AI ให้ได้ และครับในฐานะผู้บริหารในฐานะเจ้าของกิจการ การใช้ AI อาจจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่การใช้อีกต่อไป แต่เราจำเป็นต้องเป็นผู้บริหารจัดการ เราต้องบริหารทั้งคน บริหาร agent ที่เป็น AI และก็บริหาร Resource ทั้งหมด เพื่อให้ธุรกิจหรือกิจการสามารถเดินหน้าไปได้ในโลกยุคปัจจุบันครับ คือโดยสรุปแล้วครับ AI จะสามารถช่วยเพิ่ม productivity ให้กับเราได้อย่างแน่นอนครับ ในระดับบุคคล ในระดับองค์กรหรือผู้ประกอบการ เราจำเป็นที่จะต้องหา area of excellence ของเรา และเอา AI เข้ามาต่อยอด เพื่อให้เราไม่ใช่แค่แข่งขันได้ครับ แต่เราจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้ในทุกมิตินั่นเอง ชอบคลิปดีๆ แบบนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง K WEALTH ด้วยนะครับ